ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากเอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับผู้ชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยทุกท่านนะครับวันนี้ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่สื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับชนชาวมือล่างนะครับวันนี้ผมพาผู้ชมมาที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบนะที่มัสยิด อัลฮูดา นะจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเรา ได้รับเอกสารได้รับข่าวข่าวนะจาก ผู้ที่อยู่ในย่านของมัสยิดอัลฮูดานะโดยเฉพาะท่านอิหมัมนะได้ ส่งหนังสือไปนะว่ามีเด็กกำพร้านะถึงเก้าคน นะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ หญิงม่ายนะที่ ครอบครัวเด็กกำพร้าเก้าคนเนี่ยนะฮะยังมีเด็กอยู่ในท้องอีกหนึ่งคนนะเป็นสิบคนนะครับแล้วก็ ทางสามีของหญิงม่ายนะก็เป็นเครือข่ายของมูลที่ศรัทธาชนนะซึ่งเคย ช่วยเหลือดูแลนะเด็กกำพร้าในย่านสัตหีบชลบุรีนี้มาโดยตลอดนะครับและวันนี้นะครับครอบครัวนี้ก็กลายเป็นครอบครัวกำพร้านะที่ต้องดูแลลูกถึงสิบคนนะครับส่วนเรื่องราวของครอบครัวนี้นะ จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผู้ชมตามผมมาไปรับรู้เรื่องราวของเขานะพร้อมกันเลยนะครับ
I found a love for me. Habib Rasulullah, Sidna Nabi.
ชื่ออาหรับชิ้น
สวัสดีค่ะ
ซอลีฮะ อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามค่ะ
อาชีพทำอะไรฮะ
ก็คือที่ผ่านมาก็หนูขายโรตี
ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบัน
ไม่เลยค่ะคือเลี้ยงลูกอย่างเดียว
ตั้งแต่สามีป่วย
ก็คือหนูดูแลเขาตลอดเป็นครูสอนศาสนาอยู่ที่นี่ใช่ค่ะก็เดือนละสี่พันแล้วก็แกก็จะไปบรรยายตามเอ่อค่ายทหารอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ก่อนป่วยก็ดูก่อนเขาจะป่วย อ๋อในเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอ รายได้อีก
ไม่ไม่ได้เป็นเดือนเป็นรอบเป็นรอบจ้ะแล้วก็เลี้ยงแพะแต่ว่าเลี้ยงได้ไม่เท่าเท่าไหร่ประมาณปีนะปีปีกว่าๆแล้วพอเขาแย่หนูก็บอกเขาว่าหนูต้องขายเพราะจะต้องใช้เวลามาดูบังอะไรเงี้ยจ้ะ
เลี้ยงแพะ อ๋อ
หมดแล้วค่ะ คือ หนี้สิน
เขาเขากับเธอตอนเนี้ย
ตัวบังมีแต่ทีนี้ว่าหนูโทรติดต่อทุกคนก็คือทุกคนทำดีแล้วเขายกให้บังทั้งหมด
ยกให้ ให้หมด
ก็คือหนูถามเพื่อนเขาที่เรียนอยวจากอยุธยามาด้วยกันเพราะว่าวันหลังจากที่แกเสียแล้วอะหนูจะโทรถามทันทีว่ามีบางมีหนี้สินกับใครบ้าง แต่ทุกคนบอกว่ามีแต่ทุกคนออกเป็นเสียงเดียวกันว่าเขายกให้เขาบอกเขาบอกว่าเขายกให้อีทพี่ยกให้อีทหมดเลย
บอกกับเธอ
ใช่ค่ะหนูก็บอก
ทำดีแล้ว
ขอหนูก็คือหนูบอกทำดีแล้วมาแล้วก็บอกขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอก็ปลอบ แต่ตัวเธอก็ไม่มีหนี้
หนูไม่มีจ้ะ
ไม่มีหนี้
ใช่เพราะว่าบังเขาจะคอยหาตลอดเขาบอกว่าก็ถ้าบังเป็นอะไรขึ้นมาก็ให้ดูแลลูกๆให้ดีแล้วอย่าให้ใครแล้วก็คนเนี้ยตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าท้องทีเนี้ยวันนั้นน่ะก็คือวันที่บังใกล้เริ่มจะแต่ว่าเขายังมีความคือสมองเขายังจำอะไรได้ดีอยู่ก็คือหนูก็ไปตรวจทันทีเลยก็หนูก็เอาแผ่นตรวจแล้วก็เอาแผ่นเอ่ออัลตราซาวด์มาให้เขาดูบอกบังหนูท้องนะบังบอกเฮ้ยท้องเหรอแล้วทำไมตอนนั้นเธอบอกว่าเธอแบบไปตรวจมาสองครั้งกับลูกสาวทำไมถึงไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ยบอกหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็เอาหน้ายืนยันให้แกหมอก็บอกผลสรุปมาว่าสี่เดือนกว่าแล้วกำลังเข้าห้าเดือนแต่ตอนนี้หนูห้าเดือนกว่าแล้วเพราะว่าหนูไม่เคยไปฝากตั้งแต่นั้นมาเพราะว่าหนูทิ้งบังไม่ได้เขาไม่รู้แต่ว่าเขาพูดว่าให้ชื่ออัฟฟานแต่ทีนี้หนูไม่แน่ใจอาจจะเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยจ้ะห้าเดือนห้าเดือนกับประมาณสองสัปดาห์
เหรอ ไม่เราอะ อัฟฟานนะ
ร้องค่ะ
เราจับท้องเรา
ใช่ร้องร้องเลยค่ะก็
เราเราเรานึกยังไงอยากจับท้อง
หนูก็คือไม่ได้แบบไม่ได้อยากบอกอะไรคือว่าคือ นึกอย่างเดียวว่าโอเคทำดีแล้วหนูจะดูแลลูกให้ดีอะไรอย่างนี้ไง ก็คือก็อยากก็คือแบบอินชาอัลลอฮ์หวังว่าเขาจะรับรู้อะไรประมาณนี้แบบดูแลเขาทุกคนให้ดีเหมือนที่เขาสั่งหนูไว้ว่าอย่าให้ใครนะลูกอะไรเงี้ยให้อยู่กับหนูแล้วก็สั่งเสียว่า ละหมาดห้าเวลาอย่าให้ลูกขาดคือเขาจะกำชับเรื่องนี้มาก
เรื่องละหมาด
ใช่เรื่องละหมาดก่อนเลยอย่างอื่นเขาจะไม่เท่าไหร่ เรื่องแบบ อ่านหนังสือนะอ่านอัลกุรอานอะไรอย่างเงี้ยละหมาดนี่สำคัญอย่าทิ้งเด็ดขาดแล้วก็ช่วยขอดุอาให้เขาบอกลูกๆเขาจะย้ำตรงนี้หนักแน่นมากตอนนี้ถามว่ามันไม่นะ <laughs> บางครั้งก็
แต่ข้างในเรา
ข้างในก็ไอ้นี่เหมือนกันคือมะจะรู้มะจะอยู่กับหนูแบบจะร้องทุกวัน
มีปล่อยมีปล่อยออก
อันนี้เรื่องจริงแต่ไม่คือเขาเห็นค่ะเขาเห็นแต่ว่าจะไม่ตีโพยตีพายก็คือแบบลูกก็จะแบบโอบกอดว่าแม่อย่าร้องนะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็อินชาอัลลอฮ์จะพยายามอะไรเงี้ยคิดไว้อยู่ก็คือหนูอยากเปิดขายโรตีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมีพื้นมาอยู่แล้วเพราะเมื่อก่อนหนูขายอยู่ที่โรงพยาบาลอภากรแล้วก็อยู่ที่ตลาดนัดก็ให้เขาเรียนศาสนาอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนที่บังสั่งหนูไว้เขาบอกว่าพยายามกำชับคือให้ลูกเรียนศาสนาก็คืออย่างอื่นจะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็คือให้แกได้รู้เรื่องนี้อะไรเงี้ยหนูยังไม่แต่ว่าพยายามจะทำให้ดีที่สุดอะค่ะแต่คือตอนนี้หนูแบบกำลังใจคือยังยังยัง ยังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อะค่ะก็คือบางเขาจะแบบคือเขาจะดูแลแบบ ก็คือดูแลทุกอย่างที่แกจะแบบพยายามทุกอย่างไม่ไม่แม้ว่าจะไม่มีเงินแกก็จะพยายามหาตรงนู้นตรงนี้มาโปะให้ลูกแม้คือเคยมีเหมือนกันวันหนึ่งแบบ ไม่มีข้าวสารเลย เขาก็ขอมะมั่งอะไรมั่งแล้วก็มันทำดีแล้วคืออิหม่ามเขาก็ช่วยใช่ค่ะทำดีแล้วก็คือมีจุดหนึ่งที่แย่ที่สุดก็คือไม่มีข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีค่ะถามว่าบ่อยครั้งไหมหลายครั้งแต่หนูก็คือเขาบังอ่ะเขาจะไม่ค่อยพูดเขาจะเสาะหาเขาเองจะยืมคนนู้นยืมคนนี้เหมือนที่หนูบอกว่าตอนนี้ก็คือว่าแกมีติดค้างอะไรใครไหมอะไรเงี้ยที่หนูถามไล่แกตลอดแต่ว่าแกแบบคือแบบแกแบบไอ้นี่ดีอะดูแลดีก็คือเขาไม่ทิ้งให้ลูกอดเขาพูดว่า พ่อแม่อดดี มันจะดีกว่าให้ลูกอด ใช่ค่ะแต่มีเหมือนกันที่ลูกไม่มีตังค์ไปกินโรงเรียนหนูก็บอกว่าอดทนแต่ว่าหนูห่อข้าวให้แกไป ใช่มีค่ะมีทุกคนผ่านประสบการณ์มาทุกไม่เลยค่ะเพราะว่าหนูจะไม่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 หนูจะใช่หนูจะสอนแกตลอดแล้วเขาเข้าใจ ยิ่งคนนี้ยิ่งคนโตกับฮายัตเขาบอกแม่หนูไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรเลยไม่ต้องเป็นห่วงหนูเลย มันเป็นเรื่องปกติบอกว่าหนูอดทนได้แต่ยิ่งมุยาฮิดเขาจะแบบ ไอ้นี่มากเลยเข้มแข็งมากบอกแม่ไม่เป็นไรเอาเงินตรงเนี้ยไว้ที่บ้านให้น้องๆคนเล็กแล้วหนูไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาอดทนได้อันนี้เขาพูดจริงๆแม้กระทั่งซิดดี คือเขาจะรับรู้เยอะคือตอนนั้นคือหนูคิดแล้วว่าหนูบอกบางจับมือเขาแบบคือเขาจะห่วงมากเขารักเขามากบอกบาง คือวันนั้นอะเป็นวันสุดท้ายที่หนูไปปล่อยแพะเองอะไรเองแล้วมาถึงลูกบอกว่าบีล้มในห้องน้ำเท่านั้นหนูกำมือเขาบอกว่าบางขายแพะ เพราะบางไม่ไหวแล้วนะบางเดินเองไม่ค่อยได้แล้วนะแบบคือแบบแกจะไม่ค่อยเริ่มเริ่มไม่ค่อยมีแรงแล้วอะไรประมาณนั้นหนูบอกหนูขายนะ ตอนแรกเขาจะไม่ยอมไม่ยอมเลยไม่เอาเอาเก็บไว้ก่อนบอกบางถ้าวันหนึ่งบางล้มในห้องน้ำหรืออะไรแล้วใครดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบางจะบอกว่าหนูดูไม่ดีอีกอะไรประมาณนี้ไงแบบขายนะก็คือตกลงทุกคนมะบางมา น้องสาวเขามาน้องชายมาทุกคนพูดเสียงเดียวกันเขาใช่เขาคือ ปลอบใจบางว่าอีทขายก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยบอกขายก่อนลูกเดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวมาเขาบอกเดี๋ยวมาจะซื้อพันธุ์ใหม่ให้ดีๆ ตกลงเขาก็ยอมหนูก็เอาเงินตรงนั้นก็คือเก็บให้ลูกๆแล้วก็รักษาตัวเขาบางส่วนนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เสียเยอะค่ะ คือยอมรับว่าหนูแย่แน่นอนแย่แน่นอนแต่ว่าหนูไม่เป็นไรคือ บังอ่ะจะแย่กว่าหนูเพราะหนูเห็นตลอดว่าแกทรมานคือเดือนสุดท้ายแล้วก็มาอาทิตย์สุดท้ายก่อนจะเสียแกแบบทุรนทุรายค่ะ แกทรมานมากหนูบอกเลยแบบเห็นแล้วสงสารเขามากคือแกจะอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่แต่ทีเนี้ยระหว่างสี่เดือนที่ผ่านมาแกเคยมีแบบหยุดหายใจมาชั่วขณะแล้วหนูต้องส่งเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็ส่งเข้าชลบุรีไปแบบใส่ทุกอย่างเลยใช้เครื่องหายใจเจาะนู่นเจาะนี่จนเขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าบังเป็นแบบนี้อีกปล่อยเขานะอย่าทำแบบนี้บอกเขาทรมานคือเขาออกมาคือตรงช่วงเนี้ยเขาเขียวช้ำไปหมดเลยเกือบครึ่งแขนหนูก็ถามบังเจ็บปะอะไรเงี้ยบังบอกเจ็บเจ็บอะไรเงี้ยคีโมไม่ได้ด้วยเพราะบังไม่มีเรี่ยวแรงเพราะแกไม่กินอะไรเลยหนูให้เขากินเขาก็ไม่กินก็มีมีก่อนจะเข้าเดือนที่สี่อ่ะประมาณเดือนที่สามอ่ะประมาณสามเดือนครึ่งแกจะเริ่มกินละเพราะทุกคนเห็นแม้กระทั่งกีวิตเขาบอกเออยีฮาร์ดดีขึ้นแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยแกจะแบบน้ำหนักแกขึ้นมาโลสองโลแต่พอจากอาทิตย์หลังมาแกทรุดลงไปอีกทุกคนก็ตกใจว่าทำไมยีฮาร์ดรวดเร็วจังอะไรเงี้ยก็จนมาเดือนนี้ค่ะก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย บางเขาเริ่มหายใจไม่ออกแล้วเพราะว่าหมอบอกได้บอกว่าก้อนเนื้อทั้งสองก้อนที่หลอดอาหารคือปิดเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็บอกว่าต่อไปนี้ก็คือว่าผู้ป่วยจะไม่สามารถกินอะไรได้นะก็จริงอย่างที่หมอพูดเขาก็เริ่มไม่รับแล้วทุกอย่างที่หนูป้อนเขาใช้แค่หลอดป้อนเข้าไปบางก็ไม่อยากจะรับแล้วแล้วก็ข้างในอ่ะคือเขาแย่ละบางครั้งก็ไอออกมามีเสมหะปนหนองออกมาด้วยลูกค่ะเพราะว่าหนูอ่อนแอไม่ได้อะไรเงี้ยคือมันต้องสู้แต่ถามว่ามีบ้างกลางคืนหนูก็ยังคิดถึงเขาอยู่กลางคืนหนูร้องมะเห็นแม้กระทั่งทำอาหารก็คือทำเสร็จแล้วหนูก็จะไม่กินแบบทำเสร็จเดินออกก่อนแบบยังรับไม่ได้อาหารทุกครั้งที่หนูทำก็คือเขาจะชอบกินอะไรเงี้ยแบบนึกถึงเขาตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบก็คิดอีกทีนึงก็ทำไงได้เอาคือเอาล็อกกำหนดมาแล้วหนูก็ต้องยอมรับตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะมือยังไม่อยากปล่อยเขาเลยก็คือจะเอามาจับมากอดอะไรไว้อยู่แต่ทีเนี้ยก็คือพี่สาวก็จะบอกว่าวางเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบอืมแบบต้องยอมรับนะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็กอดลูกมากเลยแบบบีไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่แน่ใจว่าวันนั้นที่หนูขอมาอัพเขาทุกอย่างไม่รู้ว่าเขารับรู้หรือเปล่าหนูคิดว่าเขารับรู้แต่ว่าเขาไม่ได้โต้ตอบอะไรหนูคิดว่าเขาให้อะไรคือเขาไม่เคยโกรธเขาบอกแล้วก็หนูก็ให้มาอัพเขาทุกอย่างอะไรเหมือนกันก็คือต่างคนต่างให้มาอัพอะไรกันอย่างเงี้ยจ้ะก็คือเราจะพยายามไม่ติดค้างอะไรกันอะไรเงี้ยค่ะสิบแปดปีแล้วค่ะหนูแต่งเขาตั้งแต่อายุสิบห้าใช่บางอายุยี่สิบเก้าก็ตรงนี้หนูไม่รู้นะหนูไม่จะพูดไงหนูคิดว่าอัลลอฮ์ให้แล้วคือปกติอ่ะหนูจะต้องแบบคนนั้นก็มาขออะไรแต่หนูไม่เอาก็คือบางแค่มาหามะที่บ้านหนูก็ตัดสินใจที่จะนิกะกับเขาเลยคือช่วงนั้นน่ะบางอ่ะเขาจะขับรถให้ฝรั่งแต่ช่วงนั้นน่ะแกได้รับเดือนแค่หมื่นสองหนูมีลูกคนแรกคนที่สองก็ทำเลยแล้วคือหนูยังดูแลอะไรกันดีทุกอย่างดีโอเคพอมาสามมาสี่มาห้าเริ่มแบบแต่ว่าเราอดทนกันมาได้
ก็ช่วงที่ครูยีฮาดหรือคุณมูฮัมหมัดซาอิดยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ ก็แกเป็นบุคคลที่ เรียกได้ว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าที่สุดของมัสยิดอันฮูดาเพราะว่าก็จะช่วยงานของมัสยิดอันฮูดาเป็น ได้เป็นอย่างดีนอกจากจะสอนหนังสือแล้วสอนหนังสือเด็กสอนหนังสือผู้ใหญ่รวมไปถึงมุอัลลัฟนะครับแกมีลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นมุอัลลัฟค่อนค่อนข้างเยอะก็คนแถวๆนี้ที่สนใจศาสนาอิสลามก็จะมาหาแกมาเข้ารับอิสลามกับแกแล้วแกก็จะสอนในเรื่องของหลักการพื้นฐานของอิสลามสอนเรื่องของละหมาดเรื่องอ่านอ่านอ่านกุรอานต่างๆฮุกกลมอาการต่างๆที่เกี่ยวกับ พื้นฐานเบื้องต้นนะครับลูกณเวลานี้มีเก้าคนนะครับ แปดคนเป็นผู้ชายหนึ่งคนเป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่ในท้องภรรยาแกอีกหนึ่งประมาณห้าเดือนเศษๆเนี่ยก็เป็นผู้ชายอีกนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์ก็อัลเลาะห์ให้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยที่แกจะปรารภกับผมอยู่เป็นประจำก็คือว่า อยากให้ลูกๆแกเนี่ยได้เรียนศาสนากันทุกคน แกบอกกับผมว่าลูกลูกของแกทุกคนเนี่ยถ้าจบป หก แล้วเนี่ย ก็จะส่งไปเรียนศาสนาตั้งแต่ผมเป็นอิหม่ามมาเนี่ยก็จะมีในค่ายทหารไม่ว่าจะเป็นหน่วยนาวิกโยธินแล้วก็อีกหลายๆค่ายเขาก็จะมีทหารมุสลิมรวมไปถึงทหารที่ไม่ใช่มุสลิมที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่ที่ภาคใต้สี่จังหวัดภาคใต้เขาก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ วิถีชีวิตของการดำเนินชีวิตของของพี่น้องมุสลิมทางภาคใต้ว่า มีวิถีชีวิตแบบไหนอย่างไรเขาก็เชิญมาเชิญมาผมก็ให้ครูยิฮาดนี่แหละไปบรรยายแล้วก็แกก็บรรยายได้ดีนะพูดตรงๆกับพูดบรรยายได้ดีกว่าผมอีกก็ช่วงแรกๆผมก็ไปไปร่วมกับแกแล้วก็ผัดกันทำตอนช่วงหลังๆผมก็ภารกิจเยอะก็โยนให้แกไปทำเองก็ก็ได้รับการ feedback กลับมาว่าแกได้คือพูดดีแม้กระทั่งแกก็เป็นกรรมการชุมชนที่ตรงนี้ด้วยนะครับชุมชนคลองกันดาเขาเรียกว่าชุมชนคลองกันดาแกก็เป็นคณะกรรมการ คณะกรรมการที่ชุมชนเนี่ยหลายๆท่านก็ก็ก็เสียดายที่แกได้เสียชีวิตไปเพราะแกก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ผู้ที่อ่าพูดจามีหลักการดีครับอืมตรงนี้เรียกว่าอ่า เตาถ่านแล้วก็
ขึ้นกับตำบลอำเภอ
ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับทั้งใช่ครับเป็นค่ายทหารทั้งหมดครับแล้วก็รวมไปถึงการละหมาดไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์วันอีดนอกจากจะมีชาวบ้านชาวช่องที่อยู่คนพื้นคนพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ยังมีคนเดินทางมานักท่องเที่ยวแล้วก็ ที่มากันเยอะเลยมากเลยก็คือทหาร ทหารจนกระทั่งคนเดินทางและหลายคนปรารภกับผมว่า มาแล้วเหมือนเป็นสุเหร่าทหารเพราะทหารจีนล้อมรอบเต็มไปหมดครับแล้วครูยะฮัดแกก็ดูแลว่าทหารทหารมาก็ก็ดูแล
ทานเยอะมากเลยอ๋อ
take care นะครับเพราะว่าแกก็ถือว่าทหารเนี่ยเป็นลูกศิษย์แกด้วยที่แกได้มีโอกาสได้เข้าไปอบรมในค่ายทหาร
ทิ้งท้ายให้หน่อย
จากที่ผมได้ได้มีโอกาสนะครับสัมผัสกับมูลนิธิศรัทธาชนมานานหลายปีแล้วครับ ก็เห็นการทำงานของ คณะกรรมการและก็ทุกคนมีจิตอาสานะครับในเรื่องของของไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้ารวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยเวลามีเหตุมีเพศภัยรวมแม้กระทั่งพี่น้องเราที่ ต้องหลบลี้หนีภัยมาจากต่างประเทศแล้วทางศรัทธาชนก็ช่วยเหลือก็ ถ้าอยากจะเชิญชวนพี่น้องมุสลิมทุกๆท่านนะครับที่ มีความสามารถนะครับ ที่จะให้การช่วยเหลือได้ไม่ว่าจะเป็นครูครอบครัวครูยิฮัดรวมไปถึงครอบครัวอื่นๆนะครับที่มูลนิธิศรัทธาชนให้การดูแลอยู่นะครับก็คนละเล็กละน้อยนะครับท่านสามารถ โอนเงินของท่านเข้ากับบัญชีของมูลนิธิศรัทธาชนได้นะก็สามารถที่จะให้การช่วยเหลือได้บริจาคได้ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับ
ครับผู้ชมครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของหญิงม่ายนะที่มีลูกเก้าคนแล้วก็ยังอยู่ในท้องอีกหนึ่งคนนะซึ่งอยู่ในท้องเนี่ยห้าเดือนแล้วนะแล้วก็ รายได้ของเธอก็แค่เพียง สี่พัน บาท นะ ที่เป็นรายได้หลักนะกับเก้าชีวิตสิบชีวิตที่กำลังจะลืมตาดูโลก ผมเชื่อนะผู้ชมได้ฟังเรื่องราวของเธอ นะโดยสังเขปแล้วเนี่ยถือว่าเป็น หญิงแกร่งนะที่ มีจิตใจที่เข้มแข็งมากนะฮะ สามีเจ็บ นะเป็นเวลา สี่ห้า เดือนเนี่ยนะเธอก็ยัง ต่อสู้นะดูแลสามีจนกระทั่งถึงอาญานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแล้วก็หลังจากนั้นนะเธอก็สามารถที่จะ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคนะฮะแล้วก็มีกำลังใจ ให้ตัวเองนะ โดยการได้กำลังใจจากลูกๆนะก็หวังว่านะครอบครัวนี้นะจะ ได้รับดุอาจากสามีของเขานะที่ขอดุอาให้ลูกๆนะอยู่ในหนทางของอัลเลาะห์ได้เรียนศาสนานะได้ปฏิบัติศาสนกิจโดยเฉพาะ ละหมาดห้าเวลาเนี่ยนะจะเน้นให้ลูกทำนะส่วนผู้ชมนะก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมกับการดูแลสังคมโดยเฉพาะเรื่องสงเคราะห์เด็กกำพร้าเนี่ยก็สามารถที่โทรไปได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม ครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับผมอิมรอนคำวิไลนะครับคงจากลาผู้ชมไปเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า